มาค่ะเพื่อนๆเรามาอ่านคลิปกันต่อเลยนะ เรามาอ่านไพ่กันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เซลล์เทวดาประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ สิ่งใดที่จิ๊บควรรู้ขอให้ถูกเปิดออกผ่านทางหน้าไพ่ด้วยแสงด้วยรักด้วยเมตตา สิ่งใดไม่ควรรู้ขอจงดับไปนะคะ เรื่องดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ จะมีเรื่องดีใดเกิดขึ้นกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ค่ะ เขาคือเจ็ดดาบ <laughs> หกถ้วย หนึ่งดาบ สิบดาบ สี่ใบแล้วนะ The Tower นะคะ The Magician The Lover ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า The Sun ปิดท้ายนะคะ สำหรับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ เรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จิ๊บมองถึง สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน มาเร็วแบบสายฟ้าฟาด จิ๊บไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันจะมาแบบถูกสั่งให้มา <laughs> เป็นบัญชาการจากเบื้องบนนะคะ มาแบบมาเร็ว มาแรง เร็วแรงเลยนะคะ แล้วก็แบบมาแบบ สายฟ้าฟาดมาเลยอะ มาแบบแรงกระแทกเลยนะคะ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มัน มันจะได้เคลียร์ มันจะได้เคลียร์พลังงานเนี่ย มันจะได้เคลียร์พลังงานของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เออ เรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ คุณอาจจะได้เคลียร์พลังงานของความเหน็ดเหนื่อย พลังงานของการถูกทรยศหักหลังอะ พลังงานของคนที่เคยถูกทรยศหักหลัง เหมือนมันจะจบแล้ว เหมือนมันจะถูกเคลียร์แบบสายฟ้าฟาดเลยนะคะ แบบเปรี้ยงเดียวจบ เปรี้ยงเดียวจอดนะคะ มันเป็นบัญชาการมาจาก เบื้องบนนะ เป็นแบบว่ามันถึงวาระนะคะ ถึงวาระที่ต้องเคลียร์พลังงานนี้ออกอะค่ะ สำหรับใครที่ได้พลังงานใหม่ไปแล้ว manifest ตัวเอง แล้วเมื่อวันที่แปดเดือนแปด ก็ดีใจด้วย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้อนุญาตให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นกับตัวเองอะ ทำวันนี้ยังทันนะคะ พลังงานจะแรงมากระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบสองสิงหานี้นะคะ พลังงานจากข้างบนส่งมาที่เราแบบโดยตรงแบบแรงมาก ถ้าเราอยาก manifest อะไร อยากชำระล้างตัวตนเก่าอะไร แล้วอยากเปิดรับสิ่งใหม่ เปิดรับตัวตนใหม่ อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนใหม่ ให้นั่งสมาธิแล้วก็ ส่งคำยืนยันเชิงบวก ออกไปได้เลยนะคะ หาเวลาพักสงบสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้นะคะ เนี่ยจิ๊บมองเห็นถึงคนที่กำลังเคลียร์เรื่องเก่าเรื่องเดิมออก เคลียร์คนที่ เข้ามาหวังผลประโยชน์ คนที่ทรยศหักหลัง ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุกสิ่งอย่าง ที่คุณไปประสบพบเจอมา จิ๊บเห็นถึงการถูกเคลียร์ สายฟ้าเปรี้ยงมาเคลียร์พังจบนะคะ จิ๊บมองถึงการจบของเรื่องที่มันเหน็ดเหนื่อยอะเรื่องที่มันไม่ดีอะอืม แล้วคุณอาจจะได้ย้อนอ่าสำหรับใครที่เซนส์เปิดใจสัญชาตญาณเปิดอาจจะจำตัวตนของตัวเองได้ ได้เห็นตัวเอง ว่าตัวเองเป็นใครนะคะ ว่าตัวเองเป็นใครลงมาทำภารกิจอะไรลงมาเพื่ออะไรบนโลกใบนี้บางคนอาจจะลึกไปถึงระดับนั้นเลยนะคะ อาจจะลึกไปถึงระดับนั้นเลยจำได้ว่าตัวเองมาที่นี่ บนโลกใบนี้เพื่ออะไรเพื่อทำภารกิจอะไรนะคะจิ๊บมองเห็นแบบนั้นเลย อืมมันเป็นพลังเป็นพลังของคนที่พร้อมครบพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่นะคะ เป็นพลังของนักเวท เป็นพลังของคนที่ไม่ธรรมดานะคะ อืม The Magician ขึ้นก็ไม่ธรรมดาแล้วนะทุกคน แล้วมา The Sun อีก แล้วก็มาราชินีถือเหรียญ อืม The Sun เนี่ย ชีวิตของคุณจะสว่างไสวมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่ เคยถูกบดบัง เคยถูกกีดกัน เคยถูกใส่ร้ายป้ายสี เคยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พอมันพังลง ตัวสิ่งนั้นพังลง แล้วชีวิตใหม่ของคุณ พลังงานใหม่ของคุณ สิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันคือความสดใสนะคะ มันคือความสดใส มันคือความเปล่งประกาย มันคือ ความมีชื่อเสียงอะที่มองเห็นแบบนั้นนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จัก เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ แล้วความรักเก่า ความรักเก่า ความรักที่มัน เรื่องของความรักอะความรักเก่าๆที่มันแบบ มันไม่ถูก มันไม่ มันไม่สอดคล้อง มันไม่อะไรอะจิ๊บจะมอง จิ๊บมองเห็นถึงการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นความรักใหม่เริ่ม อาจจะเริ่มกับคนเดิมแต่เหมือนปรับตัวเข้าหากันได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ อืม ยังไงต่อ เรื่องดีที่จะเกิดขึ้น <laughs> ร่วงลงมานะคะ เขาคือสองเหรียญ คุณจะได้เจอคู่รักที่เหมาะสมกันนั่นแหละ คู่รักที่คู่ควรนะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่รักเก่าก็เป็นได้ คู่รักที่แบบเคยแยกกัน เคยมีประเด็นกันแล้ว อาจจะต่างคนต่างปรับตัว แล้วกลับมาเจอกันอีกก็เป็นได้นะคะ อืม มันมีเรื่องของ twin flame เนาะที่จิ๊บไม่เคยพูดนะคะ <laughs> เอ่อ พอจะพูดขึ้นมาว่ามันมันมีความรู้สึกถึงเป็นคู่ twin flame อะแต่ก็กลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจ ไม่อยากอธิบายลึกไปขนาดนั้นนะ twin flame คือคนที่ มีจิตวิญญาณดวงเดียวกัน แต่แยกออกเป็นสองร่าง แล้วลงมาเกิดบนโลกใบนี้ แล้วมันมี ยังไงอะมัน มันจะต้องลงมา เจอกัน แต่มันจะเหมือนไม่ได้รักกันอะเหมือนลงมาสนับสนุน เหมือนลงมา เอ่อช่วยเหลือให้อีกฝ่ายหนึ่งบรรลุความสำเร็จบรรลุเป้าหมายนะคะ แล้วก็ เออมันยาวอ่ะ เดี๋ยวจิ๊บค่อยมาเล่าเรื่อง twin flame ทีหลังแล้วกันนะ อ่ะคลิปนี้ยังไงต่อคะ เรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน เร็วนี้ เรื่องที่จะเกิดเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือเรื่องอะไร เรื่องของคู่นี้จิ๊บมองถึงความประสบความสำเร็จอยู่นะ อืม คนมีทรัพย์นะ คนมีทรัพย์ จะถูกปลดปล่อยนั่นแหละเนาะ จากสิ่งที่มันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถูกกักขังถูกยึดเหนี่ยวถูกโกงถูก เอ่อนินทาว่าร้าย เออมันจะถูกเคลียร์ไปทั้งหมดนะคะ พลังงานความเหน็ดเหนื่อยมันจะถูกเคลียร์ไปทั้งหมด ส่วนเรื่องทรัพย์ก็ที่เคยถูกตึงดุถูกรั้งจิ๊บมองเห็นถึงการที่จะขยับขยายการเริ่มต้นและการยกระดับนะคะ อืม มีความเต็มพร้อมอยู่ในตัวเอง นะคะ โอเค เป็นคนคือ เจ็ดดาบแปดดาบสิบดาบ ถูกพัง แล้วก็จะกลายเป็นราชินีถือดาบผู้อยู่เหนือ ผู้อยู่เหนือ เอ่อ ผู้อยู่เหนืออุปสรรคทั้งมวล ผู้ที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ และผู้ที่มีความนิ่งสงบเยือกเย็น แต่ว่าเข้มแข็งนะคะ อืม เป็นคนที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ นะคะ ใต้สำรับก็เป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นรักไร้เงื่อนไข เป็นผู้ให้เป็นเหมือนแม่ที่คอย ฟูมฟักประคบประหงม ให้โลกใบนี้ให้สิ่งให้มีสิ่งดีๆ มัน ขยายใหญ่ขึ้น มันแผ่ออกไปสู่ผู้คนประมาณนั้นนะคะ อืม น่าจะหมดเวลาพอดีนะคะ เรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ประมาณนี้แหละ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าฟาด พลังงานที่ไม่ใช่จะถูกเคลียร์ แล้วพลังงานที่ดีก็จะเริ่มก่อตัวขึ้น แล้วก็ยกระดับขึ้น ทำให้คุณเติบโตไป เรื่อยๆนะคะ และนำพาคุณไปเจอชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ